รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ Wellness World ชีวาคอร์ปอเรท เมืองสุขภาวะดีเขา
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ ดูหินก้อนนี้สิครับ โอ้มือมาหนัก ยี่สิบกว่าตันนะครับ ดูก้อนนี้สิครับ เป็นหินอ่อนที่สวยมากเลยนะครับ ผมเชื่อเรื่องพลังของหินนะครับพลังชี หินมีพลังครับถ้าเราวางก็ถูกต้องครับผมครั้งหนึ่งเนี่ยผมเป็นสินแสฮวงจุ้ยนะครับในช่วงหนึ่งของชีวิต หินแต่ละก้อนถูกวางอย่างมีนัยสำคัญครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากๆสำหรับสำหรับผมครับเพราะวันนี้เนี่ย ผมเพิ่งเปิดใช้เนี่ยครับ ชีวาคอร์ปอเรท นะครับ ชีวาคอร์ปอเรทนี่เป็นอาคารขนาด เจ็ดพัน กว่าตารางเมตรนะครับ มีสระน้ำใหญ่เลยนะครับมีสระบัวนะครับเดี๋ยววันนี้เขาจะมีงานรื่นเริงครับ พอผมถ่ายทำรายการเสร็จเนี่ยผมจะไปร่วมงานรื่นเริงเขางานลอยกระทงครับวันนี้ ก็สนุกกันนะครับน้องๆสนุกกันนะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์สำคัญมากๆนะครับ เอาดอกไม้เอาดอกมะลิไปกราบพ่อครับ สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการถวาย งานเป็น เป็นส่วนหนึ่งของ ของความคิดของผมครับว่าผมต้องการสร้างสถาบัน ผมตั้งสถาบันชีววิชาลัยนะครับ ผมไม่ได้ไปอ่านหนังสือ ในบทพระราชนิพนธ์มหาชนกนะครับบทสุดท้าย ในหลวงท่านพูดถึงเรื่องการตั้ง สถาบันนะครับปูทะเลวิชาลัย ผมก็เดินตามรอยพระบาทผมไปตั้งสถาบันชื่อชีววิชาลัยสอนเรื่องอสังหาริมทรัพย์แบบพอเพียงครับ วันพ่อปีนี้พิเศษครับผมเดินทางไกลมากเลยครับ ไปถึงบอสตันนะครับ บอสตัน ที่บอสตันจะมีมี square อยู่ square หนึ่งชื่อภูมิพลสแควร์ครับ หรือจัตุรัสภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับทรงมีพระราชสมภพที่โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์นเมืองเคมบริดจ์นะครับ เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดหรือพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ตอนในช่วงนั้นเนี่ย สมเด็จพระบิดานะครับหรือสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เสด็จประทับที่สหรัฐอเมริกาเพื่อทรงศึกษา ด้านการแพทย์นะและสาธารณสุขนะฮะที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับและที่ เอ็ม ไอ ที คือแมสซาชูเซตส์ สัปดาห์นี้เนี่ย ก็ ส่งใจถึงท่านนะครับ ถวายงานนะครับ เป็นพระกุศลนะครับผมพาแฟนๆไปไปเที่ยวที่ภูมิสแควร์ครับ เดินทางไกลครับ แต่ปลื้มใจมากครับ สถาบันชีวาคอร์ปอเรทนะฮะหรือชีววิชาลัยเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่มาจากแนวคิดของพ่อครับเรื่องความพอเพียงนะครับ ผมเชื่อว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเราหลุดพ้นจากคำว่าอวิชชา เข้าสู่วิชาแล้วนะครับ จะเป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ยอดเยี่ยมนะแล้วช่วยคนด้วยนะครับครับดูข้างในครับเป็นไงครับตามมาเลยครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์อสังหาชีวาคอร์ปอเรทครับ ที่นี่จะเป็น โรงเรียนเป็นสถาบัน นะครับเป็น institute นะครับของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะห้องนี้จะเป็นห้องที่ผมชอบมานั่งทำงานที่นี่ครับอยู่ติดกับน้ำสวยมากเลยนะครับ ก็หลายๆคนก็มาหาผมที่นี่นะครับ เอา ความฝันมาเล่าผมฟังเอาโฉนดมาให้เล่าผมฟังว่าอยากทำนู่นทำนี่ครับอสังหาเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าใช้แนวคิดเรื่องความพอเพียงครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์นะครับ เรามีอาหารใช่ไหมครับมียารักษาโรคเรามีเครื่องนุ่งห่ม และตอนนี้ที่อยู่อาศัยคืออสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่อสังหาริมทรัพย์เนี่ย ได้จัดอยู่ในหมวดของ ผมใช้คำว่า ความจำเป็นนะครับ need ไม่ใช่ want นะครับที่นี่ก็เป็นห้องที่ผู้คนเนี่ยก็จะมานั่ง สบายๆครับ จิบกาแฟกันนะครับ pray and learn นะครับแล้วก็บรรยากาศภายนอกเนี่ยฮะเป็น สระน้ำที่สวยเหลือเกินนะครับจากเรื่องนี้ถัดไปก็จะเป็นส่วนของ exhibition นะครับ เป็นส่วนแสดงผลงานของชีวาชีวาคอร์ปอเรทชีวากรุ๊ปครับที่เราได้ได้ทำกันมาประมาณร่วมหกร้อยโครงการครับ ตลอดระยะเวลา สามสิบห้าปี หกร้อยโครงการนะครับ แล้วผมก็ไม่เคย อายที่บอกว่าไอ้ที่เราผ่านมือเราหกร้อยโครงการเนี่ยนะครับ เป็นอันว่า ไปไม่ถึงฝั่งครับคือต้องหยุดกลางคันขาดทุนชะลอเนี่ยประมาณสามร้อยแปดสิบโครงการนะครับ ถ้าใครทำอสังหาริมทรัพย์เกินสามสิบปีเนี่ยถ้าไม่เคยเจ๊งเนี่ยถือว่าโกหกครับ เราเราผ่านวิกฤตตั้งห้าวิกฤตครับห้าวิกฤตใหญ่ๆ ครับไม่ว่าจะเป็นบุชผู้พ่อของซัดดัมสงครามอ่าวเรื่องของจอร์จโซลอสโจมตีค่าเงินบาทนั่นก็หนักมากเลยนะครับกีฬาสีนะครับ ก็หนักเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายที่หนักที่สุดเลยก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ อสังหาริมทรัพย์ถูกโจมตีอย่างรุนแรงสี่ปีติดต่อกันนะครับไม่หยุดเลย เรากับตัวเอาตัวเอาเพราะอะไรครับ เพราะผมเดินตามศาสตร์พระราชา ความพอเพียงนะครับ หาความสมดุลเรียกว่า equilibrium ความสมดุลนะครับ แล้วมีอุเบกขา ไม่ดีใจมากไปเมื่อประสบความสำเร็จ ก็ไม่เสียใจมากไป เมื่อล้มเหลวครับ ทุกครั้งที่ล้มเหลวเนี่ย เป็นบทเรียนที่มีค่า อย่าไปกลัวความล้มเหลวครับ เป็นครูเรา แล้วก็สุดท้าย fail different ถ้าคุณเคยพลาดแล้วอย่าพลาดซ้ำเดิมอีกนะครับพลาดเรื่องใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ย จากจากที่เราล้มเหลวมันสามร้อยโครงการเนี่ยผมว่าเราล้มยากแล้วนะครับ ครับนี่เป็นห้อง Rendezvous ห้องสำหรับการ พบปะคำปะกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันกันนะครับ ก็มีกาแฟดีๆครับมีกาแฟออร์แกนิกนะครับมีอาหารวีแกนอาหาร slow food อีกด้านหนึ่งก็เป็น cafeteria นะครับ ถ้าก้าวไปด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้อง exhibition นะครับจะมีก็จะมีการจัดสัมมนากันอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉลี่ยเขาจะจัดกันเดือนละครั้งถึงสองครั้งนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจอสังหาริมทรัพย์นะฮะโดยเฉพาะยิ่งในย่านเขาใหญ่ครับ ผมว่าที่นี่น่าจะเป็น the must คือที่ที่หนึ่งที่ท่านต้องมานะครับ มาเพื่ออะไรครับ comparative study ที่ท่านว่าดีแล้วเนี่ย มันดีจริงไหม งั้นกระดุมเม็ดแรกต้องต้องถูกต้อง ชีวาวิชาลัยก็คือสถาบันที่จะกลัดกระดุมเม็ดแรกของท่านให้ถูกต้องครับ ก็ประสบการณ์ของผมเนี่ยก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับ ส่งไปนะครับก็ที่นี่ฮะก็เป็น แหล่งรวมของโครงการน้อยใหญ่มากมายมากมายมหาศาลนะครับ ก็ you are more than welcome ยินดีต้อนรับมาก ๆ เลยที่นี่ครับ ครับนี่ก็เป็นห้องบรรยายขนาดเล็กนะฮะอย่างข้างบนเนี่ยที่ผมบรรยายสักครู่นี้จุได้ประมาณร่วมสองร้อยท่านนะครับห้องนี้ก็จะจุประมาณไม่เกินสามสิบท่านแต่เป็นการบรรยายแบบลงลึกแล้วนะครับ ข้างบนก็เป็นการให้ความรู้ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าคนสนใจอสังหาเนี่ยมีความหลากหลายมีตั้งแต่นายหน้านะครับ เอเจนต์นะครับบางคนก็เอาที่มาฝาก นะ มาฝากขายบ้างอะไรบ้างนะบางคนมีที่ดินแปลงใหญ่ต้องการพัฒนาที่เนี่ยก็มาปรึกษาที่นี่ส่วนข้างหลังนี่เป็นส่วน exhibition ครับเป็นส่วนแสดงผลงานนะครับบางส่วน จากหกร้อยโครงการครับ ที่ดินเปล่าทำไรดีนะครับ เราเรียกว่า ซี ไนน์ นะครับ ซี หนึ่ง ที่ดินเปล่าทำไรดีการซ่อมอสังหาริมทรัพย์มือสองตกแต่งภายในเนี่ยครับ ซี สอง ก็คือบ้านเดียวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์นะครับอะไรต่างๆพูลวิลล่าครับก็ครบถ้วนเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ครับที่ศูนย์ข้อมูลอสังหาชีวาคอร์ปอเรทที่เขาใหญ่เนี่ย สวยมากครับตรงนี้จะเป็นสระบัวขนาดใหญ่นะครับทางเดินก็จะรอบสระบัวนะครับผมชอบนั่งตรงนี้ครับตอนคืนสวยมากเลยดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะครับอากาศเมื่อเช้าอากาศนี่ดีมากนะครับ มีหมอก ก็อันนี้เป็นการให้ความรู้ง่ายๆครับ สำหรับ beginner นะครับ จะมีรายละเอียดโครงการนะครับ ที่เห็นนี่นะครับ มีวิดีโอนะครับ ผลงานที่สร้างจริงแล้วนะครับ นะฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะบรรยายแล้วคนประมาณสามสิบคนที่นั่งข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วจากตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ cafeteria ทางนี้ครับ cafeteria ก็ เบรกนะครับเขาจะมาเบรกที่นี่ครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นทางนี้ก็จะไปส่วน ศูนย์แพทย์ชีวเวชนะครับ มีสปา มีนวดแผนไทยนะครับ มีจากุซซี่นะครับส่วนหน้าทุยานอยู่นี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำหรับ ผมเชื่อว่าการศึกษาสังหาเนี่ย ต้องทำภายใต้สภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลายนะครับ ไม่เครียดนะครับ ก็จะมีที่ นั่งทานกาแฟสุขภาพ ทุกอย่างมีสุขภาพหมดนะครับ เชิญครับ ถ้าเราเปลี่ยนสังหาจากความ ความต้องการเป็นความจำเป็นปุ๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นที่นี่คืออะไรครับ คือสังหาตอบโจทย์ความจำเป็นของชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนประเทศไทยเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านคน ตอนนี้คน ยี่สิบ ล้านคน มีความเหมือนกันยังไง ผมค้นพบโดยบังเอิญเนาะ เป็นโรค เอ็น ซี ดี ไม่ความดัน ก็เบาหวาน ไม่เบาหวานก็หัวใจ ไม่หัวใจก็มันจุกตับ ตับแข็ง สโตรก เป็นมะเร็งเขาเรียกว่า non communicable disease คือโรคไม่ติดต่อ แต่เกิดจากการพฤติกรรมใช้ชีวิต ลองคิดดูครับว่าถ้าท่านสามารถทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ช่วยคนเหล่านี้ จะดีขนาดไหน แล้วบทพิสูจน์จริงก็มาถึง ตอนโควิด จำได้ไหมครับว่าสี่ปี โครงการลักษณะนี้ต้องเกิดขึ้นทั่วประเทศ นะครับคนลงทุนเราเรียกว่าชีวา Wealth and Wellness คือ ความมั่งคั่ง และสุขภาพดี เศรษฐีต้องร่ำรวยขึ้น และสุขภาพดีขึ้น เรามี ศูนย์แพทย์ มีโรงแรม นะครับ มีสถานปฏิบัติธรรม นะฮะ ธรรมารี เดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาเหลือผมจะพาเราดูสถานปฏิบัติธรรมนะครับ เมื่อเช้าสวยมาก สวยจนผมหลงเลยนะ หมอกลงสวยมากเลยนะครับ เราต้องเห็นภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้ภาพนี้เก่ามากแล้ว ประมาณสองปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ อาคารหลังนี้มัน มันขยายมามุมนี้อีกแล้ว เมื่อกี้เราเมื่อกี้เรานั่งเรานั่งคุยตรงนี้นะครับ นั่งคุยตรงนี้ เรามีพันธสัญญาว่าจะดูแลคน หนึ่งพัน ครอบครัว ที่นี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ครอบครัว แล้วถ้าเราพร้อมเราก็จะทำบัตร supplement ให้เขาดึงเพิ่มมาอีกห้าคน นะ แล้วก็เราจะก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งที่แบบเราภูมิใจมากคือ การใช้การตั้งศูนย์สกัดน้ำมันสกัดเย็นนะครับ สกัดเย็น ซึ่งสำคัญมากนะ น้ำมันรำข้าวนี่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ น้ำมัน sesame oil งาดำดีอยู่แล้ว น้ำมันอะโวคาโดดีอยู่แล้ว นะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เราเพิ่งตกแต่งล่าสุดเลย นะจะเหนือกว่าห้องตึก ตึกที่ผ่านไปอีกดูข้างใน ห้องนี้ยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับ ภายในสิ้นเดือนธันวาคมเนี่ย จะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเราจะปิดการก่อสร้าง หลักๆทั้งหมดจบหมดแล้วเหลือเหลือแต่ตกแต่งภายในแล้วนะครับก็ ที่นี่ก็ถือว่ามหากาพย์ของชีวาแซง จบอย่างสง่างามทีนี้คำถามที่คลาสสิกคือ จากตรงนี้มันจะไปไหนต่อ แล้วมันจะยังประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ไงอย่างอย่างเช่นคนที่มีทุนทรัพย์ เขาก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ เป็น member ที่นี่เช่นเป็นมาเป็น agent ในการขาย หรือถ้าเขาไม่มาขายเขาก็พาญาติเขาที่ไม่สบายมารักษาที่นี่นะครับหรือถ้าเขา มีทรัพย์เขาก็ลงทุนที่นี่โซนศิลปะ มาเขียนรูปเซรามิกนะถ่ายรูปอะไรเงี้ยจะเชิญดูในแกลเลอรี่นะครับ พอเรามีคอร์สเรื่องล้างพิษตับใช่ไหม พระสงฆ์อาพาธก็จะเข้ามาได้ละ โดยที่ เราจะมีมูลนิธิชื่อมูลนิธิขวัญจิตธรรมสวัสดิ์เนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ให้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นชีวาธรรมธารา นะครับ ส่วนขวามือนี่จะเป็นชีวาครอปก็คือสถาบันอสังหาชีวากรุ๊ป ซึ่งเดือนหน้าเราจะเปิดศูนย์ ข้อมูลอสังหาในเขาใหญ่ละ ตอนนี้เป้าหมายผมคือต้องได้ที่ประมาณ สองพัน แปลงในมือเรา มีพูลวิลล่ากี่โครงการมี คอนโดกี่โครงการอยู่นี่หมดเลยฉะนั้นถ้าใครต้องการหาข้อมูลเขาใหญ่มาที่นี่นะครับ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรี ค่าส่วนกลาง หนึ่ง ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหาร สระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัยชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ ศ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อย ตารางเมตร จอดรถได้ สี่ คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี ห้า ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex โทรเลยอย่าคิดนานที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก